เพจโลกแดงแฉเณรน้อยวัดดังย่านสำเพ็งอัดคลิปเล็ดยุทธกับพระคู่ขาส่งอวดเพื่อนในวงการแถมลงทวิตเตอร์ด้วยนะเพจเรสเกานะคะหรือว่าโลกแดงนี่ไม่รู้ว่าแอดมินอ่านชื่อถูกหรือเปล่าแต่น่าจะถูกแหละอ่ะเขาก็ได้โพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์นะคะบอกพูดถึงเรื่องราวแบบสุดช็อกในวงการผ้าเหลืองนะคะบอกว่าขอร้องเรียนตีแผ่เรื่องนี้อีกสักเรื่องค่ะกระเทยกิริยามารยาทไม่งามพระผู้ใหญ่ก็หลับหูหลับตาไม่รู้ว่าพิศวาสลูอารันหรืออะไรอ่ะปล่อยให้สามเณรน้อยใต้อานัตนะคะใต้การปกครองกระทำกิริยามารยาทตำต้มโพสโชว์เต้าอวดนมฉีดยาคุมมิหนำซ้ำแชททักหาอวดญาติโยมงงตะกะมากแล้วร้องเรียนไปแล้วหลายรอบเพราะว่ามีผู้ใหญ่ช่วยก็เลยพากันหลับหูหลับตาพิกัดวัดวัดสำเพ็งเยาวราชกรุงเทพวานสำนักข่าวตีแผ่กดดันมารศาสนาที่ทำตัวอุบาทในพระพุทธศาสนาอ่ะก็เพจเขาก็ว่าแบบล่ายาวไปแล้วก็มีการระบุชื่อด้วยนะคะว่าสามเณรน้อยรูปนี้เนี่ยไม่ได้ชื่ออีคิวซังแต่ว่าชื่อว่าอภิสิทธิ์ค่ะแต่ว่าไม่มีนามสกุลนะคะขอเว้นนามสกุลไว้อ่ะซึ่งเรื่องนี้เราเป็นเท็จจริงอย่างไรอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบนะคะแต่เพจโลกแดงเขาก็บอกมาอย่างนี้ว่าแชทมันหลุดฉ่ำอยู่ในวงการปรากฏเป็นที่เวทนาต่อศาสนาเสื่อมทรามเป็นที่สุดอ่ะก็เอาแล้วนะคะไม่รู้ว่าวงการผ้าเหลืองของเราจะไปสุดที่ไหนแอดมินพี่ซอมบี้เนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยและคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ